สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับผม อยู่กับผมกับสอเสริมมือเก่าละครับ วันนี้ก็สิมาอัดไอ้ทอ ไฟเบิ้งครับนี่หกหุนครับเนี่ยเป็นทอเท่าครับผมเนี่ย สิมาอัดเรื่องบอกสูตรในละเอียดเลยครับมื้อนี้ ทอเท่านี่เป็นทอไอ้ ทอน้ำไทยนะครับนี่ที่เป็นทอน้ำไทยเบิ้งไก่นะเห็นบ่ เออนั่นละท่อน้ำไทยครับนี่ บอกแบบละเอียดเลยครับ มือใหม่อะครับเฮ็ดกับเบิ้งตามผมไหนนะครับสำหรับมือใหม่ครับเนี่ยเบิ้งตามผมไหนเลยครับ วิธีอัดง่ายๆครับผม เดี๋ยวเบิ้งกันกันเลยครับว่าเฮ็ดจังได นี่แหละครับกับซุ้มหัวใส่ฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้แหละครับนี่ นี่ เอาเหล็กใส่ในนี่แหละครับ เล็กกลับไปครับผมแล้วมาใส่ไส้ก่อนครับ ตักไส้ แล้วก็เอาไส้ใส่ครับผม ตักไส้มันเต็มเลยครับนี่ ใส่เข้าไปมันเต็มมาไส้วางไว้ เต็มแล้วปิดฝาครับนี่ ตั้งไป เขา พอเขาแล้วมาจับกระแทกนะครับ กระแทกสามที่เทียบคนละ หนึ่งเทีย สองเทียเอา สามเทีย ไปแล้วมาจับเบิ้งท่อว่าท่อมันหมุนตามว่า ท่อมันหมุนตามไปว่าใส่ว่าอะไรนะครับต้องต้องไอ้กระแทกไปอีกนะครับ อันนี้หมุนมาไปแล้วครับถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่ แทกแค่สามเทียครับผมมันแล้วก็มาเปิดอืม เปิดเอาไส้ใส่มันเต็มครับผมนี่ ไส้ใส่ให้เต็ม เนี่ยก็ปิดฝาไว้ ถ้าใส่เต็มแล้วไม่ต้องใส่อีกนะครับใส่ เราก็มาใส่น็อตเลยครับ ไส้นี่ไม่ต้องใส่อีกแล้วนะครับไส้ ใส่ทีเดียวแล้วเลย ล็อกมันแน่นครับเพราะถึงมือเข้าพ่อตึงๆนี่ละ อืม อ่ะ ได้เรียบร้อย นับต่อไปเข้ามาใส่มือนะครับ เป็นมือหัวครับผม เราก็มาใส่มือหัวครับบัดที่นี่มือหัวนะครับนี่ ไอตัวตวงมือหัวนี่ยาวอยู่ หาเส้นหานะครับ หาเส้นเครื่องอะไรครับนี่ แล้วก็ไปเลยครับนี่ หัวครับ มาสากใจ นี่ครับนี่ ก็มาดันเล็กน้อยนี่ไปกระแทกมันดันนี่มันได้แล้ว เหมือนในการวัดนะวัดจังสี่นะครับบัดนี้ ทีนี้มาเบิ่งวิธีการวัดนะครับ บล็อกจะสั่นจะเง่านี่ก็ ก็บ่เป็นปัญหานะครับ ขอเอาแต่ละเม็ดวัดนั่งจากตรงนี้ครับเริ่มจากเลขศูนย์นะครับเนี่ยแต่ละเม็ดเริ่มจากเลขศูนย์ ให้มานั่งยุ่งสิครับนี่ มือนี้ผมจะเริ่มจากเลขสองนะครับนี่ นี่นี่คือเลขสอง เขานับขึ้นไปสามเส้นเครื่องครับนี่ หนึ่งสองสามนี่สามเส้นเครื่องมีตกอยู่เลขห้าเครื่องนะครับนี่ ผมก็ขีดไว้แล้วนี่เลขห้าเครื่อง อันนี้ตรงเลขสอง แล้วการวัดของผมนี่ผมจะอัดให้ตัวนี้ลงมาเนี่ย เส้นเทิงลงมาฮอดเลขสองมึงนี่ครับมันมาแทนที่ตัวนี้แหละครับนี่ อัดลงมาแทนที่ตัวนี้คือเป็นสัตว์แรกครับอยู่เลขสอง สัตว์ต่อไปก็จะเป็นเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มาเบิ่งกันว่ามันอยู่ที่เลขอิหยังตื่นเขามาวัดเบิ่งถอดมาวัดเบิ่งครับอันนี้ ก็มาวัดเบิ่งว่าเส้นเทิงมันหอดใส หาสิบสี่เครื่องนะครับเนี่ย ได้หาสิบสี่เครื่อง บัดนี้สากที่สองก็ต้องเป็นใน สี่สิบสี่เครื่องนะครับ สากที่สามก็ต้องเป็นสามสิบสี่เครื่อง แบบนี้แหละครับ สากที่สี่ก็เป็นยี่สิบสี่เครื่องครับผม ไล่ตัวเลขเป็นสี่แหละครับ มงงนะครับเด้อ เดี๋ยวบัดนี้ผมจะให้เบิ้งมาเบิ้งนะครับบัดนี้ เมื่อกี้นี่สากกิ่งครับบางหันนี่เป็นสากกันทดสอบไปเบิ้งครับนี่เลขสองครับนี่ อันมันอยู่เลขห้าเครื่องที่ผมบอกเมื่อกี้ครับเนี่ยใช้ให้บ้าตัวนี้ครับนี่ลงมาหอดเลขสองครับนี่ เนี่ย สัตว์แรกเขายัดอยู่นี่มาลงมาเลขสองมันจะมี หนึ่งสองสามสามเส้นเครื่องนะครับเนี่ย ลงมาเลขสอง สัตว์ที่สองก็จะเป็นเลขสาม เลขสี่เลขห้าไล่ไปเรื่อยๆอย่างสี่ละครับ เอาเบิ้งพร้อมๆกันเลยครับผม ได้แล้วครับผมนี่เลขสองครับเห็นไหมครับ เห็นชัดเจนว่าครับเลขสองครับผมเนี่ย เนี่ยต่อไปก็จะเป็นเลขสามนะครับเนี่ยโอเคครับผม นี่ให้ต่อเนื่อง ต่อไปก็เป็นมือข้อนะครับ มือข้อเนี่ย ความยาวของมือข้ออยู่ที่สามเอ้ยอยู่ที่สี่เส้นนะครับเนี่ย ตัวตวงมันอยู่สี่เส้นนะครับความยาวสี่เส้นครับผมมือข้อ ต่อไปจะเป็นเลขสามนะครับเอาเบิ่งใกล้ๆเลยครับนี่ แล้วครับเลขสามได้แล้วครับ เห็นชัดเจนนะครับเนาะ เห็นบ่โอเคครับผม มือข้อเนี่ยผมใช้อยู่สองสัตว์นะครับมือข้อ ต่อไปก็จะเป็นเลขสี่นะครับต่อไปอ่ะ โอเคครับเลขสี่ได้แล้วครับเมื่อใกล้ครับเลขสี่ครับเห็นชัดเจนว่าเลขสี่ อ่าเลขสี่นะครับเด้อเอาต่อไปก็จะเป็นเลขห้าแล้วครับ เป็นมือลำตัวนะครับหนึ่งมือลำตัว ลำตัวกับข้อกับเง่าสี่เส้นทำกันละครับเนี่ยตัวตวงนะครับ เลขต่อไปก็จะเป็นเลขห้านะครับผมมาเบิ่งใกล้ๆเลยครับ นี่เลขห้าใช้ได้แล้วครับ เห็นชัดเจนปะครับผม เลขห้านะครับอ่า ผมชัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนฮอดพุละ ผมชัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนฮอดพุละเลขสิบหกสิบเจ็ดนะครับผมยังจะมาเปลี่ยนสากครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนเปลี่ยนสากครับผม โอเคครับ ครับต่อไปก็เป็น ไอ้สัตว์สุดท้ายครับเป็นเลขสิบแปดนะครับของไอ้สากที่หนึ่งครับผมเนี่ย สัตว์สุดท้ายแล้วครับเนี่ย อ่าสิบแปดได้แล้วมาเบิ้งใกล้ๆบัดนี้ เลขสิบแปดครับเป็นชัดเจนว่าครับ จากแรกอัดได้อยู่สี่สิบแปดสัตว์นะครับนี่ เป็นเลขสุดท้ายแล้วครับต่อไปก็จะเป็น สากที่สองครับสากที่สองนี่ตกเลขเก้าแล้วครับอันนี้ อันนี้เลขแปดจำไว้ให้ดีนะครับผม นี่สากที่สองยาวอยู่ห้าสิบเซนนะครับเนี่ย มาแต่ปลายสากมานี่ก็ สี่สิบสี่เครื่องแล้วครับสี่สิบสี่เครื่องครับผมเนี่ย สากที่สอง ต่อไปจะเป็นเลขเก้านะครับ สากเมื่อกี้มันอยู่ที่เลขแปด สากนี่ก็จะเป็นเลขเก้าครับผมเนี่ย นี่จะเก้าได้แล้วครับผมเนี่ย โอเคครับ ไปจะเป็นเลขสิบนะครับก็เมื่อใกล้ครับผม เนี่ยเลขสิบได้แล้วนะครับเมื่อกี้เป็นเลขเก้าวันนี้ก็เป็นเลขสิบ ผมซัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนพุนลาฮอดเลขยี่สิบแปดมานะครับต้องเปลี่ยนสากแล้วเบิ่งอีกแค่นึงครับผม ครับผม ต่อไปกลายเป็น สัตว์ที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ ยี่สิบแปดนี่เป็นสากที่สองนะครับผมเนี่ย ยี่สิบแปดนี่เป็นสากสุดท้ายของสากที่สองครับผม ได้แล้วเบิ้ง สัตว์ที่ยี่สิบแปดครับสัตว์สุดท้ายของสากที่สองด้วยครับนี่ ถ้าไปก็จะเป็นสากที่สามครับจำไว้ให้ดีนะครับว่าฮอดเลขแปดครับ ต่อไปจะเป็นเลขเก้านะครับ สากที่สี่นะครับมาเบิ้งครับนี่ สากที่สี่จะยาวอยู่ สามสิบสี่เครื่องนะครับสามสิบสี่เครื่องครับผมสากที่สี่ เอาเลขเก้าได้แล้วครับเบิ้งใกล้ๆนะ เห็นชัดเจนว่าครับเลขเก้านะครับเมื่อกี้นี่มันอยู่เลขแปด ตอนนี้เป็นเลขเก้าแล้วครับ โอเคครับผม ผมยัดไปเรื่อยๆนะครับจนฮอดเลขมาแล้วครับ สามสิบสองยังมาเบิ้งอีกทีนึงครับผม ผมจะได้มาอัดกี่เท่าแล้วครับ ก็มาถึงสาก สากที่สี่แล้วครับเนี่ย ถึงสัตว์ที่สามสิบสามครับเป็นสัตว์ทุกท้ายครับผม อาสัตว์นี่แหละเขาก็จะมัดกี่เท่าครับ เอาได้แล้วครับเอาไว้ใกล้ๆครับเนี่ย เลขสามสิบสามนะครับเป็นสัตว์ทุดท้ายแล้วครับของสากที่สี่นะครับ เอาต่อไปห้าอัดกี่เท่าเลยครับโอเคครับผม น้ำครับน้ำครับ ก็ใช้ขี้เถ้านะครับนี่ ตัวของขี้เถ้านี่ยาวอยู่สามเส้นนะครับยาวสามเส้น ขี้เถ้าผสมดินเหนียวนะครับเนี่ย ดินเหนียวบดละเอียดหนึ่งกิโล ครับขี้เถ้าครึ่งกิโลนะครับเนี่ยดีครับ ได้แล้วครับสามสิบสี่ครับ ขี้เถ้าได้แล้วนะครับสามสิบสี่เมื่อกี้สามสิบสามมันนี่ก็สามสิบสี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาออกว่าเบิ้งความกันนะครับ นะครับมาเบิ่งความกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ อ่าเบิ่งครับบัดนี้ หลังจากที่เฮาอัดแล้วนะครับมันจะเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับบัดนี้ น่า เดี๋ยวหลุดมาส้มความกันครับไม่ได้เป็นไงครับ โอ้ใส่ได้ครับผม แง่ เนี่ยสำหรับท่อเท่านะครับเนี่ย สุดยอดเลยบ่ครับ ท่อเท่ามัดเงาอยู่สามสิบห้าเส้นครับผม นี่ครับ ที่เส้นเฉียด โดนว่าครับหัว หัวกับประมาณนี้แหละครับ โตนะครับ การจะพูดถึงว่าเงาทำไดครับผม นี่ครับ ครบสามสิบสี่ครับใส่เทียดแล้วก็ที่สามสิบห้าพอดีครับผมนี่ นี่ เดี๋ยวจะไปล้างก้อนยางมันนี่ จะล้างนี่กัน เนี่ยเห็นชัดเจนป่ะครับผมนี่ ล่างมาแล้วครับนี่หัวมันก็สิประมาณนี้ครับหัวบังไฟนะครับ <laughs> นี่ ตัวหวง เห็นแล้วครับ อ่ะเอาละพี่ อ่ะดูนะ นะครับเนี่ย มือใหม่อยากเฮ็ดตามผมเลยนะครับสำหรับมือใหม่ครับเนี่ย ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางเอานะครับนี่ อัดทอเท่าครับผม เนี่ย ประมาณนี้แหละครับนี่ ถือว่าใช้ได้อยู่เด้อครับนี่ นี่ วันนี้กับผมมีอย่างไรหรอครับมื้อนี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมมึงจนจบครับ สวัสดีครับผม